ป้าเปียกก็ จะเดินทางนะคะ โอ้โห ตรงนี้ก็ผ่านมาหอมดอกโมกมากเลย อดที่จะแวะชมไม่ได้เนาะ มีทั้งดอกบานแล้วก็ร่วงโรยแล้ว แล้วก็กำลังจะบานมาใหม่ ก็มีดอกตูมก็มี ดอกโมกนี้ดีตรงที่อยู่ได้นาน คือระยะของดอกเข้าอยู่ไม่นานหรอกถ้าบานแล้ว แต่มันจะมีดอกตูม ดอกตูมเกิดมาเกิดมาเกิดมาเรื่อยๆนั่นเอง มันเลยเหมือนกับช่วงเวลาที่มันบานนี่อยู่นานนะคะ เห็นไหมคะ มีทั้งดอกที่บานแล้วก็โรยไปแล้ว มีทั้งดอกที่กำลังตูม เห็นไหมคะ นี่แหละ ระยะเวลาที่บานก็เลยนานนะคะ นานเพราะว่ามีดอกออกมา รุ่นแล้วรุ่นเล่านะคะ ออกมาเยอะนะคะ กว่าที่จะวายจะหมดนี้ โมกนี้ดีมากเลย หอมชอบ ไปเลย เดินทางไปกันเลย ไปแล้วไปแล้ว เขาไปดูน้องหมาอยู่นะคะ ไปดูน้องหมาป้าเปียกก็เลยพามาชม สวนโป๊ยเซียนของป้า มันไม่ใช่สวนหรอก มันจะเป็นเหมือน แปลงนะคะ ป้าเอากระถางมาตั้งไว้คุณลุงก็ตี ไม้ขั้นเอาไว้แบบนี้นะคะ ให้เป็นสัดส่วน อยู่ตรงทางเดินเพื่อไม่ให้ ช่อกิ่งของโป๊ยเซียนห้อยย้อย แล้วก็ยื่นออกมาเกะกะ ถนนหนทางเดินนะคะ ก็เลยตีกันเอาไว้แบบนี้ อุ้ยอันนี้ทำไมใบเหี่ยวแล้วเนี่ย อันนี้เพิ่งได้มาใหม่วันนั้นได้สีแดงนี่ไหม ทำไมใบเหี่ยวๆแล้วเนี่ย อาจจะยังไม่ติดดีเนาะ เขาก็เอามา อันนี้เลย โป๊ยเซียน สีขาวนี่ก็ เดี๋ยวป้าจะเอาขยายอยู่ เพราะว่าหาค่อนข้างยากอยู่ พันธุ์สีขาวนี้นะคะ เดี๋ยวจะมาตัดออกชำอีกด้วย เดินเลาะ มาทางนี้หน่อย เดินเลาะมาทางนี้หน่อย มาดู งาช้างที่ขยายใหม่วันนั้น งาช้างที่ขยายใหม่ได้ 3-4 กระถางนะคะ โอ้ 3-4 กระถาง 3 กระถางอยู่ตรงนี้ กระถางที่ 4 อยู่ตรงนี้ ตอนเช้าป้าก็ ทำงานเนาะ ไปทำงานก็เลยไม่ได้มาดูว่า สาวน้อย หรือแพรเซี่ยงไฮ้บานไหม อาจก็น่าจะบานอยู่นะ เพราะว่าเขาบานตอน ช่วงเช้าตอนสายๆ แต่ว่าตอนค่ำมันจะ อะไรนะเขาเรียกว่า วายไป วันต่อไปก็จะมีบาดอกใหม่บานออกมานะคะ วันต่อก็จะมีดอกใหม่ก็จะบานออกมา กลุ่มแพรเซี่ยงไฮ้ นายตื่นสายนะคะ ก็มีดอกนะเห็นร่องรอยอยู่ว่ามีดอกบานลืมไปลืมมาดูตอนเช้า น่าจะมาดูตอนเช้ามาถ่ายตอนเช้านะเนี่ย โอ้ตามหาไหมทองเข้าไปตามหาน้องหมากันใช่ไหม คุณลุงนั่นแหละ เปิดประตูไว้แล้วก็ร้องเอะอะโวยวายว่าน้องหมาไปไหน ใช่ไหมไหมทอง ตานั่นแหละปล่อยลูกๆของไหมทองออกไปไหนก็ไม่รู้คราวนี้ ยิ่งรีบอยู่เนาะ ยิ่งรีบอยู่ ลูกๆก็ไป ไม่อยู่กับไหมทองเลย ไปแล้วไหมทอง ลูกของไหมทองก็ดื้อ ออกไปแล้ว <laughs> อย่า ไม่หรอกยายไม่เปิดหรอกลูกไม่ต้องออกไปนะคะ ไหมทองก็อยู่เฝ้าบ้านนะคะ กุหลาบแดง ก็ กำลังจะวายแต่ก็ยังสวยอยู่นะคะกุหลาบแดง แล้วก็มี กล้วยไม้ หวายแคระนะคะ อุ้ยแต่ว่าชอบกอนี้ยังสวยอยู่นะ สวย คือมันไม่เหี่ยวเนาะยังไม่เหี่ยวไม่เน่าก็พร้อมที่จะออกดอกมา นี่ก็เหมือนกัน โอ้ชมสวนรอคุณลุงไปตามน้องหมา ว้าว โอ้โหกระถางนี้สวยมากเลย นี่กระถางข้างหลังนี้ดอกหลายสีนะคะแดงเข้ม